สวัสดีครับเดวิดบาริสต้าจากออสเตรเลียนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆนะครับที่อยากเป็นบาริสต้าออสเตรเลียนะครับเพื่อนวันนี้นะครับเดวิดนะครับจะให้เทคนิคและเคล็ดลับนะครับหลายๆคนนะครับก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าอาชีพบาริสต้านะครับก็คือการชงกาแฟที่แสนอร่อยเสิร์ฟให้กับลูกค้านะครับแต่ถ้าถามผมอาจารย์เดวิดนะครับอาชีพบาริสต้าในออสเตรเลียนะครับเพื่อน ขนาดเราชงกาแฟอร่อยแล้วนะครับยังไม่เพียงพอมันคืออะไรนะครับนอกจากเพื่อนๆจะชงกาแฟได้อร่อยแล้วนะครับเพื่อนๆจะต้องเป็นนัก entertain หรือนักเจรจานะครับใครที่ไม่พูดกับลูกค้าเลยนะครับเพื่อนๆเรียกเป็นบาริสต้า ได้ไม่สมบูรณ์นะครับทำไมผมถึงบอกคำนี้นะครับเพื่อนๆเรียกว่าการที่เราจะส่งมอบกาแฟอร่อยอร่อยสักแก้วหนึ่งให้กับลูกค้านะครับเพื่อนเราจะต้องมีรอยยิ้มนะครับและการพูดคุยกับลูกค้านะครับทักทายลูกค้าทุกวันนะครับว่าวันนี้อยู่ไปไหนมานะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าอยู่ plan ไปไหนหรือว่าวันหยุด holiday ต่างๆนะฝรั่งเนี่ยชอบให้เพื่อนๆถามนะครับแล้วพอเพื่อนๆเนี่ยพูดคุยกับเขาทุกวันทุกวันสนิทสนมแล้วครับเขาก็จะกลับมาซื้อกาแฟของเพื่อนประจำเลยนะครับหลังจากที่เขาซื้อกาแฟของเพื่อนแล้วใช่ไหมครับเขาก็จะไปบอกต่อนะครับนอกจากเพื่อนๆเนี่ยได้ชงกาแฟอร่อยไว้เสิร์ฟสำหรับลูกค้าแล้วนะครับเพื่อนๆก็ยังมีเพื่อนชาวต่างชาติเพิ่มเติมอีกอาจจะไปต่อยอดในเรื่องของธุรกิจที่เพื่อนมองหาอยู่ก็ได้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆอาชีพบาริสต้าเนี่ยดีขนาดไหนถ้าใครอยากได้อาชีพนี้นะครับอาจารย์เดวิดยินดีให้คำแนะนำนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องกาแฟนะครับเพื่อนๆก็สามารถติดตามผมอาจารย์เดวิดจาก Center Frank ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook นะครับช่องทาง Instagram ช่องทาง TikTok นะครับหรือเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับที่ร้านของผมนะครับอยู่หมู่บ้านบุษลินนะครับตลาดบางบัวทองนนทบุรีนะครับหรือใครใจร้อนนะครับเพื่อโทรหาผมได้เลยนะครับเบอร์ที่ติดต่ออาจารย์เดวิดนะครับศูนย์ หก สาม สาม สอง สี่ เก้า สี่ ห้า สองนะครับอาจารย์เดวิดยินดีให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตในประเทศออสเตรเลียทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะอยากไปเป็นบาริสต้าออสเตรเลียก็ตามนะครับหรืออยากเป็นเชฟก็ตามหรืออยากไปใช้ชีวิตที่นั่นก็ตามนะครับเรียกว่าไม่มีความรู้เดี๋ยวอาจารย์เดวิดให้คำแนะนำนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้ความรู้ดีๆไปแล้วนะครับอย่าลืมกดแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์เดวิดลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ